สุดท้ายเกมครับ สบายเลยครับ เดี๋ยวไปหาหมอนะครับ คลินิกก็เปิดบ่าย 3 นะครับ ต้องรีบไปหาหมอนะครับ จะได้มีแรงทำงานนะครับ เวลาทำงาน โอ้โห ปวดเมื่อยไปหมดครับ โอเคครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ วันนี้ก็ไปหาหมอนะครับ ถึงนะครับคลินิก เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็คือต้องรอนะครับ คิวที่ 7 นะครับ ผมว่าผมมาเช้านะ แต่คนมาเช้ากว่าผมอีก <laughs> ข้างหน้าผมมี 6 คิวนะครับ ตอนนั้นมารอตั้งนานแล้วครับ ก็ไม่สบายเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดกันเยอะนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวนะครับ ต้องดูแลสุขภาพนะครับ ผมก็ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ สุดท้ายก็เกมนะครับ ก็เลยมาหาหมอนะครับ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะไต้หวันอากาศเปลี่ยนบ่อยนะครับ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวผมหาหมอกันนะครับ